ลาเวลาไก่หมุนคืนนาฬิกาสี่บน พาจันลงหอดเครื่องฟ้าลิทา ก่อนหอดบอนนี้ อันแนวไรบริเสียเสียไร บอนี่เรา หัวซ้ำเป่า บ่นัว ฟังไป หน้าพระเห็นจัง ลาบนปะเดสิแตกบ้าโลใช้เกิดมาดุน เจตพล เที่ยววนตามเอพอผม ไปใส่เท เฮาสิเบิดทางแก้วไปน้องมาเป็นพ่อ เจตพลมาลาเจ้าโลกชาย พ่อใหญ่กู เจตพล เกิดขึ้นมาเคยเอิ้นว่าพอตูสิบเอ็ดกว่าปีไป มาสงสารโลกใจ บาดใจมาป่านนี้ สาวผู้นี้เลี้ยวพายเห็นลูกชายลูกจากบน แสนสมเพชอาวร คือสิเจ็บปวดเล่า สาวเนื้อลา ได้หนังสือ น้อง โอ้ยลานา ลานา แม่จ๋าเดี๋ยวได้ลูกใหญ่แล้วจักสิคิดแนวใด อย่าลูกถามความจริงบอนสิจนความเบาขั้นสิตัวไปหน้าหาความจริงเผยออกขั้นสิบอกบ่าวเทาจักไผแด่เป็นพอบาคำนั่งตกจนใจแต่เด้แม่
แม่ก็อุกอังทางเพน้ำกันเลยลูกหลานขึ้นมาเมื่อได้ก็ถามหาตั้งแต่พอ คำนางโมจากพอของเจตพลอีหลีบ่ลูกหลาเสไม่ใหญ่ตัวว่าจังได้แม่กับเบิดปัญญาเราได้ยิน
คำนั่งจนใจแล้วล่ะแม่แต่ว่ามือนี้ พวกน้องมาส่งพากันไป
เอื่นขึ้นมาถามเบิ่งเนาะ
แม่นพาหลานไปเล่นใส่บ่มาจากเทือ เจตพล
เอื่นมาถามเบิ่ง
มาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในลูกหลาน
เจตพ พลเอ้ยออกมาหาแม่ใหญ่จะข้าวในลูกหลา มาถามแม่เจ้าเบิ่งกันน่ะไปหาพ่อเจ้ามาแต่ทางใดมื้อนี้เฮาสิไปหาพ่อทางใด
แม่นพาหลานไปเล่น พาหลานไปเล่นใส่คือโดนแต่เนาะ
จังไหนเจตพลมามาหาพ่อใหญ่เบิ่งดู
ลูกหลานขึ้นหนาเป็น
มึงแน่มาหอดนาคุณผู้โย่ผู้โย่มาบ่ได้ลูกหลาข่อยเอา พ่อซื่อๆกับน้ำตาไหลเลยเงี้ยคำนางเจ้าสิเฮ็ดจังไดลูกสาวเจ้าลูกชายเจ้านี่เห็นบ่
คือเป็นจังซั่นลูก
นั่น
มากกะไหวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาแม่ลูกนะ
เอา โอ้ยลูกหลาข่อยก็เป็นจังซั่น
หาของเล่นมา
ลาหิวข้าวบ่ลูก
ถามกันเอาโลดทอ อย่าให้ยากน้ำสนมหลาย
ของหัวของใจอีหยังติลูกบอกสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาฟังมึงดู
เจตผลเบาเท่าได้หูข้าวพอได้เลี้ยง พระบิดาผู้นอนเยียงอีแม่นางโอ้ยบ่มีบ่ พอผมหนีไกลข้างแม่คำนางสันบ่ใหญ่ หรือแม่นไปเที่ยวข้าเล่าตายแล้วตั้งแต่นาน บอกให้หลานชายหูการไปมา แต่ครั้งก่อน แล้วพ่อผู้ย่ำเขาหมก พ่อผู้จกเขาปอน ไปนอนเลีย แม่นาบอนใด เจ็บใน ในโอ้ย โอ้ย โอ้ย ยายผมเอ้ย
ว่าซั่นลูกหลาน
แม่เอ้ย เจตพลละน้อยเนื้อตั้มใจในชีวิต เหตุจังใด สิถามจังใด แม่คำนางก็บ่เคยบอกว่าพ่อของเจตพลเนี่ยแม่นผู้ใดเสียได้ครับ
ถามแม่เจ้าลองเบิ่งกันนะลูกหลาน แต่แม่ใหญ่กับเบิดจนปัญญาเดี๋ยวนี้นี่ อุ้ยกสนะบ่ยากดอกลูกหลาน ลูกหลานสิเอาเจ้าคนพอแม่ใหญ่สิหาให้บ่เฒ่าเจ้าว่าบ่
เป็นจังใดก็เจตพลกำหน้าก็บอกลูกว่าได้ที่ผู้ใดเป็นพ่อของมันน่ะ
ลามาบัดนี้พอยังมีใจขอคงคอยอยากโอเรื่อง หลานเกิดมา ใส่พ่อโนใหญ่เลี้ยง ยังคือแกนอยู่บ่เศร้า เจตพอเลยเจ้าคิดบางแน ตั้งแต่พ่อใหญ่เจ้า ทั้งแม่ใหญ่ลูกของมายังบ่มีปัญญา โอ้เรื่องเล่าให้ข้าวแจ้ง กับทั้งมารดาไทย แม่คำนางผู้เอาโต ยังบอกว่าพ่อผู้ที่บางเกิดเก่า ของทาง นั้นเป็นภัย
มันแม่นอยู่ติยาย
คือว่าพ่อแม่เต แน่นอนอยู่เดียวได้ บ่เคยมีใจใดมาหวมเตียงเฮียงซ้อน
แม่ก็เว้าไป
บ่เคยนอนนุ่งสัวผัวสู่สันจากเทีย นอนผู้เดียวอยู่แล้ว บ่เคยได้ว่าแต่งดอก
แม่ก็มีแต่ตัวไปแต่ละมื้อ
เมื่อบ่เว้น แม่ได้พ่ออยากฟ้องเกิดต้องปองมาสามเดือน เวลาเกินไกลมา ประสูติกุมมารน้อย นี่ก็คือบาตาเจตพง ลูกของแม่ คำเอ่ยคำนับตั้งแต่น้องเมื่อนี้ อย่าถามคนเออ เออเออ แม่ลาเดินลาง อย่าถามคน แม่ลาเดินลาง น้อง โอ้ย ลานา ลานา เจตพลลูกหลา
ครับแม่
มาหาพ่อมาหาแม่ย่ามใดมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ย่ามใด ก็จะคมตั้งแต่คมเก่าเบาคมหลังไหลกับทางแม่ เจ้าหนูจากบอกว่าเจ้าน่ะมาเกิดน้ำแม่โดยความบังเอิญตัวว่า
มันแม่นอยู่ครับแม่ใหญ่เจตพลเสด็จเมื่อเกิดความบังเอิญได้จังได
คันถามเรื่องนี้ย่ามใดแม่บ่จากคำสิตอบดอกลูกเอ้ยแม่จนใจสิเว้านำละลา
ถามกันบ่ลูก
ตอบบังดูเสด็จพี่เจ้าสิเฮ็ดจังไหน
จังไดกับ ลูกไงป่านนี้ยังอ่ำไว้อยู่บ่คำนั้นยังบ่สามารถบอกได้ว่าไปเป็นพ่อมัน
อืม
เอาจังซี่ลูกหลาน ก็ต้องไปซ่าแม่เจ้าหรอกไหมอยากมาหาพ่อใหญ่ไหมมาใกล้ๆมาลูกครับไหม มาหาพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่นี่ภาษาพอซื้อๆมันสิยากอย่างซุปเต็นหน้าหันเอาผู้ยี่สิบคนเลยตัวว่าเท่า
เออ แม่นอยู่เท่า
น้องแฟน
แน่
จะเฮ็ดหยังอยู่หั่นอยากมาใกล้ๆไปด้วย
อันใดเพคะ
คือตอนนี้คำนางก็สามารถที่จะบอกได้ว่าผู้ใดเป็นพ่อของเจตพล
หม่อมสันกับว่าสามารถบอกได้คือกันเพคะ
เจ้าบอก
ผู้ชายทั้งหน้าห่านทั้งมัดนี่ก็เป็นของสันแล้ว
เจ้าบอกว่าได้ก็ตามสั่งแต่เจ้าต้องสามารถทำตามคำสั่งของเขาได้ ไปหาตีข้องร่องเป้าร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองไปให้เจตพลมาเอิญมาเรียกพ่อให้ได้เข้าใจบ่
อีกแล้ว
ไปหามาหาบ่ได้จะขึ้นมาเป็นเด็ดขาด
โอ้ยบ่อึดแต่คำที่สั่งเนาะ
เกิดมาเมื่อนี้คนมีหน้าที่สั่งอย่างเดียว
เอ้ยสั่งแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่และใส่
เสนาอำมาตย์นั่งสนมทั้งหลายสมบัติด้วยกันสุโสกันเดือดกระรอกกระเดียกประเด็นคือฟังกูบ่เนี่ย
ฮ่าฮ่า
ไปตีข้องร่องเปาหาร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองไปหาเกียรติพลมาเนี่ยเนี่ยหลานบักลาคำเพ่งก้อนคำแดงทองคำก้อนต่อแข่ง
เพคะ พูดไงค่ะ
มาเอิ้นพอให้ได้มาเรียกพอให้ได้เข้าใจบ่
เออจ้า
เอาขนาดนี้
ให้เบิ่งแต่หน้าเด้อสนมนั่นเจ้าหามเบิ่งแนวอื่น
ไปเบิดตัวอย่างตัวแนวแนวนั้นเป็นตะเบิง
จังสั้นตัว
เพคะม่อมสันนี่
มุเจ้าไปหามาให้ได้เด้อ
เพคะ
เพราะแต่ว่าเป็นผู้ชายนั่นเอิ้นมาเบิด
เพคะ เพคะ
ให้หลานชายเฮานี่เลือกเอาเป็นพอ
รับคำสั่งเพคะม่อมสันนี่สิไปตีข้องรองเปล่า เออบอกเขาทุกคนล่ะ
เออ ก็เฝ้าไปเฝ้ามา
เออ
ได้เกินเจ็ดมื้อ
เพคะ
ยักน้อยก็ได้แล้วพอจะ
อีหลีบ่ครับ
เออเดี๋ยวก็ได้แล้ว
จังซี่เนาะ
ปะ
เดี๋ยวลงมนต์รอบหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ลงศูนย์ค่ะ
จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตาน้องก็ยังเฝ้า
คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนนี้เป็นหยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาลสินธุ์น้ำตา